ตัวนี้นะคะเป็นลูกหมากแหลกนะคะของ Nissan Nissan เซฟิโร่นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แกะออกมารีวิวก่อนนะคะ อันนี้เป็นเกรด A นะคะ สินค้าเกรด A ตัวนี้เป็นของตาปูตาปูนะคะ สินค้าของเราจะเป็นสินค้างานเก่านะคะ สินค้าใหม่แต่ว่านานงานเก่านะคะ แกะออกมาดูกันก่อนนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นจาระบีค่ะ ตรงนี้น็อตนะคะ จะเป็นเกลียวนะคะ เกลียวช่วงลูกหมากแหลกนะคะ ตรงนี้จะเป็นเกลียวช่วงแป๊บ ช่วงแกนนะคะ แกนลูกหมาก เดี๋ยวเราจะมาวัดช่วงลูกหมากกันก่อนนะคะ ตัวนี้จะได้ สิบหก มิลนะคะ เกลียวละเอียดเลยนะคะ สังเกตเกลียวได้นะคะ เกลียวเขาจะละเอียดเลย สิบหก มิลนะคะ ส่วนแกน แกนจะอยู่ที่ สิบสี่ มิลนะคะ แกนจะเล็กกว่านะคะ แกนตรงลูกหมากนี่เขาจะใหญ่กว่านะคะ เกลียวตรงลูกหมากตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาวัดช่วงบากนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกบากนะคะ สามสิบสอง มิล เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ช่วงที่เป็นลูกหมากที่ไม่ได้บากก็จะอยู่ที่ สี่สิบ มิลนะคะ โอเค สี่สิบ มิลค่ะ โอเคนะคะ ความยาว ความยาวตลอดของลูกหมากของเรา ลูกหมากแหลก จากปลายนะคะ จากหัวถึงปลายอยู่ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดจุดสอง สอง สองมิลนะคะ ยี่สิบแปด เซนกับอีก สอง มิลนะคะ เพราะว่าความยาวนี่ก็แล้วแต่นะคะ บางทียาวต่างกันมิล สอง มิล สาม มิลอะไรนี้แล้วแต่บริษัทผู้ผลิตนะคะ